รางวัลจากลูกสาวนะคะ
อ่ะเสียงเสียงเสียง
แม่ นี่บอกเขาว่าแดนเซอร์ชายแท้เสียงอีสานน่ะนะ <laughs>
นี่ยังบ่เบิดนะ
บ่เบิดเตี่ย
หลายคนนี้อีกไส้แท้นั่น
แสดงว่าเสียงอีสานนี่โรงงานสร้างกระเทย
เอา ในน้อยในแน่หัวโปก
เตี่ย
เออโปกเจี๊ยบ
ไป
บ่แม่นอยู่นี่
อยู่ใส
อยู่หน้าห้าน
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วอีนกน้อยมาแล้วว่าซะ
<laughs>
ยายนกว่า
ค่ะ
เออใครอยู่แล้วมีหมู่หลายรุ่น พ่อสิได้ตายข้าววงอยู่ดอกลากเจ้าของไปว่าสัน ในน้อยในแน่เอิ้นอีเบิดวันนี้แม่
ตาเฒ่าก็แม่นกน้อยเขาก็เอิ้นอี
เออ
ถ้าเป็นดารา
บอก
เจ้าของได้เคยแสดงหนังบอสนา
เออเขาเป็นดาราเขาเป็นดารา
แม น
โพสท่าสวยๆก่อนนะคะลูกสาวโพสท่าก่อนนะ เสียงอีสานเสียงวิหกค่ะ มาจอยมาแจมกันมือนี้ พอวีรพงษ์เพิ่นเพิ่นสิออกมาอีกบ่นี่ ไปแล้วบ่ไปนอนแล้วโอ้ยนอนแสดงว่าเฒ่าแล้ว <laughs> แสดงว่าเฒ่าแล้วแฟนเพลง เอฟ ซี ว่าอันเนี้ย ภาพจำในตำนานหางเครืองบ่ว่าสิเป็น อ่านักแสดงของเสียงอีสาน ของพี่นก พงศกร
ค่ะ
เสียงวิหกเนี่ยเพิ่นมาเต้นน้ำกันใส่ท่าไห้วังแรงหันคนรู้ตนลูกข่อยว่าสัน
อาปาดแสดงว่าเก่งคัก
เก่งคัก
ใส่ทาบักแรงเต้นได้เลย
แมนอันนี้ก็ทำความเข้าใจกับแฟนเพลงกับ เอฟ ซี ลูกๆคือกันว่าหากว่ามีผิดพลาดก็ต้องขออภัยเด้เพราะว่ายังอยากมอบความสุขอยากให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์มากที่สุดแต่
มันเป็นหมอลำสองวงมารวมกัน
ก็เวลาน้อยด้วยไง
แมนค่ะธรรมดาแหละค่ะพี่น้องแดนเซอร์สองคณะมาเต้นโฮมกัน
ค่ะ มิตรควนว่าเมยนกบ่า สองมือเฮ็ดบุญกฐินประกาศไล่สด
<laughs>
เออสิตั้งองค์กฐินลูกไส้ว่าแม่ครับประสันพี่นกขาหนูลงมานี่ลูกที่รักของของแม่ เพราะอันนี้ลูกติดป่ะ ลูกติดขอเสียงแน่ขอเสียงแน่ลูกติดลูกติด
ผู้บ่าวลูกติด
ผู้บ่าวลูกติด เออ
หาแม่อยู่เด้อจ้า
ลูก เอามาสอดหล่อแต่นั่งนิดหน่อยเนี่ย มือหาแม่อยู่ได้จ้าวันนี้แม่ใส่ละมีบ่ละแม่น่ะอยู่หน้าท่านหน้าเวทีมีผู้สมัครบ่เนี่ย ไปเสียงกรีดกรีดอยู่ทางใด อ่ะคือเสียงกระเทยแท้ <laughs> ขอโทษขออภัยขออโหสิเนาะ
มาทุกกะทีด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใดถามข่าว
จริงจริง เอาน้ำลายต่อยแล้วได้นี่ แม่เข้าแล้วออก
ส่วนนางเอกโม ลำเขาผู้งามเบาได้กะโหมกะเป๋า
เก่ง นั่ง เก่งค่ะพี่น้อง
ไปพวกแดนเซอร์สาวนี่เงางอย
ต้องต่อยกับเชียร์เด้อต่อยกับเชียร์
หน้าน้อยใจเหลือเกิน
นั่งอะไรเก่ง แล้วก็ไม่น่ารักด้วยยายนกอ่ะ
ใจสะเทือน
ฟัง
สะเทือนแต่น้อสาวหางเครื่องใจสะเทือนหมดทางเดินน้อยจอยอนาคตผู้คอย
ว่าเจ้าของเป็นฟังให้ลูกหลาน อ่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่นกพงศกรขอบคุณ
ผู้คอยสำยันน้อยพอลง
ลูกมาก
แต่ต้องกลมเหตุงานต่อบ่ฟังเสียงเขาเปิดเครื่องเห็นเห็น
ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ การแสดงครับรายการ
จังคอยเป็น
อาจจะโดน
โอ้ยแดนเซอร์
ขอเอาใจ ขอบพระคุณหลายๆแต่ว่ามื้อนี้เต้ย
เหงาใจจังเลยหาเครื่องนี้เอ้ยเดียวได้
หมอลำสาวครับพี่น้องครับมาเมืองอุดร
ด้อยเกินไปแล้วหนุ่มที่ไหนจะมองที่นี้ก็เขาที่ก็จ้องจะแงมองตอนเขาขึ้นเวที
คันเมืองอุดรบ่เต้น มา แม่ถามลูกว่านกครับลูกออกไปหนาหาหนาเวทีพี่น้องเขาลูกเต้น
เต้นลงก็เหมือนเดิมมาทุกอาทิตย์ด้านหลังเวทีบ่มีผู้ใด
เวทีบ่มีเด้อคนละเด้อก็ได้เด้อค่ะไปเจ้าก็สิไปนอนเด้อว่าซั่น
ถามข่าว ส่วนนางเอกหมอ
วัน นี้ม่วนค่ะนางเอก
ลำเขาผู้งามเบาได้กะโหมกระเป๋า
หมอลำเสียงวิหกครับผมเต้นฮอนกบอยู่ในของครับวันนี้
ฝ่ายพวกแดนเซอร์สาวนี่เงางอย
รายการ บัตรฮอนลงนิดหน่อยกับทีมเต้ยอุดรครับผมเอาช่วงนี้ขอสืบสานตำนานนกจากหน่อยครับก่อนสิมวนกันต่อ
หน้าน้อยใจเหลือเกิ น ใจสะเทือ น
เข้าได้ให้น้องก่อนนะ
สะเทือนแต่น้องสาวห่างเครื่องใจสะเทือนหมดทางเดินน้อยใจ
ญาติ ขอบคุณนะคะพี่นะขอบคุณค่ะ
อนาคตผู้คอย
ลูกเก่งมากเลยอ่ะ
ผู้คอยสำยันน้อยพอลง
เก่งใส่บ้านมากๆเนาะ ไม่ใช่ปาก
แต่ต้องโกงเหตุงานต่อบ่ฟังเสียงเอาปืนเครื่องเห็นเห็น
พี่เดียวนครโชว์นะครับ ครับขอบคุณพี่เดียวด้วยนะครับ
จังคอยเป็น